วันนี้นะผมจะมา Rebirth ขั้นสุดท้ายนะครับ ก็คือขั้นที่ สิบสี่ นะครับผม ซึ่งใช้เงิน หนึ่งร้อย ทีนะครับ แล้วก็ใช้ทิปปี้ท็อปป้าอะไรเนี่ย ซึ่งผมก็มีครบหมดทุกอย่างแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้ครับเดี๋ยวผมเอา ไอ ดี ลองมา เอาตัว Rebirth เลยแล้วกันนะ นี่ไง ทิปปี้ท็อปป้าท็อปป้าทิปป้าเห รอ
Trippi troppi troppa trippa.
ทิปปี้ท็อปปี้ทิปป้าทิปป้า ตั้งมาแล้วกัน แล้วตอนนี้เราก็ได้มาแล้วครับ แล้วก็เงิน เรียบร้อยหนึ่งร้อยทีแล้ว โอเคครับ ตอนนี้เราเก็บหมดทุกอย่างแล้วนะครับ คนดูมา เดี๋ยวเรามา Rebirth ขั้นสุดท้ายกันเลยดีกว่านะครับ สาม สอง หนึ่ง ป้าบ เรียบร้อยครับผม ขั้นสุดท้ายมาแล้วนะครับ อัพต่อไปไม่ได้แล้วนะ เงินเริ่มต้น สองจุดห้า ทีครับผม โอ้โห อย่างเยอะ มาครับคนดูเดี๋ยวเราไปขโมยกันเลยดีกว่านะ มาคนดูเรามาเซิร์ฟแรกกันแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรน่าขโมยบ้าง เอ้าเขาไม่มากันเหรอ เอ้า วิ วิแต่นั้นคุ้ม กว่า
Coco fanto elefanto.
เฮ้ยแต่ผมเอา ระดับดีกว่าดีกว่า เพราะระดับดีกว่ามาโกงกว่าเสมอ ป๊าบเป้ามันง่ายเลยเหรอ ง่ายอย่างนี้เลยเหรอ มาดิ ผมมี ผมมีกรีด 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 ผมมีกรีดอะ
Tralalelo tralala.
ทาราเล่ทาราล่าทาราเล่ทาราล่าทาราเล่ทาราล่า ง่ายๆอย่างนี้เหรอ เออ ค่อยคุยกันง่ายหน่อย ง่ายๆอย่างเงี้ย โอ้โห ผมผิดพลาดเล็กหน่อย
Sammini Spiderini.
สวย หวังว่าจะไม่มีใครเห็นผมนะ โอ้โห พลเมืองดีเมื่อกี้ แล้วดู ผมจะโดนจ้อง มาดิ
Leru leru lerule.
ไม่ ไม่ สามวิ สองวิ ไป ไป ล็อก โอ้โห เกือบแล้ว เกือบแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวเราเอาตัวมาเก็บกันก่อนเลยดีกว่านะ ผมขโมยตัวใหม่ก่อน อยากได้ตัวใหม่
Qui violi ameleonni.
ผมอยากได้ตัวใหม่ ขอตัวใหม่หน่อย เออ ตัวใหม่เขายังไม่ให้ผมอะ เร็วไปปะ อ้าว ออกนี้เฉย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมลนผมลน ผมลนผมลน
Tralalita tralala.
มีเวลาจำกัดไงคนดูโอ้โหผมลนเมื่อกี้ คือถ้าผม ไม่ลนเมื่อกี้นะ
O din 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 dun.
เมื่อกี้ผมลนนิดหน่อยคนดูอุ๊ยโอ้ดินดินดินดุนมา
O din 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 dun. Din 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 dun. O din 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 dun. Din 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 dun. O din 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 dun. O din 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 dun.
โอ้ย โอ้ยดินดินดินดุน
O din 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 dun. O din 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 dun.
ไม่ รอเข้าใกล้บ้านผมก่อน
O din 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 dun. O din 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 dun.
ผมโดนอะไร เนี่ย
O din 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 dun.
โอ้ย โหเต็มไปหมด เลย
O din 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 dun.
เข้าบ้านไปแล้ว แล้วผ้าคลุมล่องหนผมมันต้องอยู่ช่องสามดิ
Rhino Tosterino.
วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งแบบพี่ตูน เอื้อ สำเร็จ ขายโชว์ด้วย
Avocadini Guffo. Sammini Spiderini.
อุ้ย โอ้โหอีกแล้ว มันมีแต่อุปสรรคให้คนดู
Giraffa celeste.
อีลาฟาเซเลเต็ด ค่อยๆ ค่อยๆ มันมาแล้ว สวยครับ สวย
Leru leru lerule.
ผมได้ ผมได้แล้วคนดู ซิกแซกซิกแซกโอ้โห combo คอปจอย combo คอปจอ ย
Leru leru lerule. Avo.
โอเคครับ เดี๋ยวเราเอาตัวไปเก็บก่อนแล้วกันนะครับคนดู โอเค ตอนนี้เราเก็บตัวเสร็จละ ส่วนตัวนี้ก็ ขายทิ้งไปแล้วกัน
Bombomini Gussini.
บอมลินิกุซินีโหแล้วมันไม่โหลดด้วย
Bombomini Gussini. Bombomini Gussini. Bombomini Gussini. Bombomini.
อะไรเนี่ย
Lionel Cactus. Chef Crabracadabra.
โอ้ได้สามแสนห้า อยากจะร้องไห้
Leru leru lerule.
เลโลเลโลเลโลโล โอเค ได้มาแล้วหนึ่งตัวคนดู ได้เพิ่มไปหนึ่งตัวแล้ว สำหรับ mythic เราก็ขายทิ้งเลยแล้วกัน เพราะว่าไม่อยากได้นี่ ขโมยมาทำร้ายจิตใจ <laughs> Secret secret ผมเจอ secret
Bisonte Giuppiter.
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยคุณดูวะคุณดู เฮ้ยออกออกเฮ้ยเฮ้ยแล้วขโมยระดับ secret ได้คุณดู โอ้โหคุณดูครับ เราขโมยระดับ secret ได้จริง ๆ ครับคุณดูคุณดูดูครับโอ้โห โคตรสุดโคตรสุดคนดูเราขโมยระดับ secret ได้นะ แล้วก็ใครชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ คนดูแล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะ แล้วก็ผมจะแจกตัวนี้นะครับ คนดูใครอยากได้นะครับ พิมพ์คอมเมนต์มาว่าอยากได้เพราะอะไรนะครับ ใครตอบโดนใจผมเอาไปเลยครับผม ส่วนรางวัลจากคลิปที่แล้วนะครับ คนที่ได้ก็คือคนนี้ครับ อย่าลืมติดต่อรับรางวัลที่เพจ Mawin HS หรือว่าจะเป็น Discord ส่วนตัวก็ได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ คนดูไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับผม โอ้โห ขออนุญาตแอคจบแบบแบบนี้เลยนะ จบแบบนี้เลยนะสามสองหนึ่งปั๊บ